สวัสดีค่ะ
สวัสดี
กินไปเรื่อยแม่อ๊อด
สวัสดี สวัสดีค่ะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดนะคะ วันนี้มาหาพี่ตัวเล็กนะคะ ก็เลยหิวก็เลย
อื้อหือ
ส้มตำนะคะวันนี้
ปลาร้าข้าวหอมเลยอะ
อืมปูปลาร้ารสลาวๆคุณแม่ก็จะชอบนะคะ แล้วก็มีไก่ มีปลาดุก มาทานด้วยกันนะคะ มาทานด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็
สามโมงครึ่งเนาะ
อืม พี่จี้ไม่กินเหรอ
จะไปสั่งอะไรอ่ะ
ส้มตำ พี่จี้ก็อยากกิน
อร่อยจริง
เส้นใหญ่ผัดแหนม
ของโปรดคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
ตูดไก่
กลืน
ข้างล่างอะตูด ตรงเนี้ยกึ๋นมาทานด้วยกันนะคะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อิ่มมากเลยไม่รู้อิ่มอะไรไม่เข้าใจ วันนี้กินข้าวไปสองรอบ
ป้าป้าเขาตำส้มอร่อยอ่ะ
แต่นิดนึง ป้าเขาตำอร่อยค่ะ เขาตำมาหลายปีมาก นี่นะคะ ค่อยๆกิน ค่อยๆกิน
เขาบอกเขาจำได้
ค่อยๆเคี้ยวค่ะ
เขาบอกเขาจำแม่ได้
เคี้ยวให้ละเอียด ร้อนมากเลยนะ
อืม
หนังไม่กินนะ
ฮะ
หนังแม่อยากกินเด้อ
เนาะ
อืม
อร่อยจริง
อืม กินเลย ร้อน
ผักมันเข้ากันเนาะ เผ็ดอ่ะ นัวจริงเลย
ส้มตำมันต้องกินเผ็ดๆไง ถ้าไม่เผ็ดมันก็ไม่แซ่บนะ แต่โบวี่อ่ะ ชอบ เผ็ดๆพลอยมากินเลย นั่นเธอสั่งให้ใครอ่ะ สั่งให้พี่จี้เหรอ
มากินไก่ยะทีเดียว
กินจะเป็นเกาอยู่แล้ว ไหนเธอสั่งอะไรมากิน
ฉันบอกให้เราตามไปอ้วนใช่ไหมไง ทำไมอ่ะ บอกมันว่าจะไปเซเว่น
ไม่กินหนัง
กินนิดนึง
ไม่เอา มันมันแม่เราไขมัน
นะ เราขอหน่อยครับ
ไม่เอา <laughs> เพราะว่า คือที่ไม่ให้กินหนังเนี่ย เพราะว่าหนูเป็นไขมัน แล้วไปนักไปพบกับนักโภชนาการด้วยนะคะ คุณหมอ เอ่อ ที่เป็น ที่รักษาไขมันนะเขาก็ให้เราไปพบนักโภชนาการ เขาบอกว่าไก่ย่างหรือไก่อะไรกินได้นะคะ กินได้ทุกสัดส่วน แต่ห้ามกินหนังอย่างเดียวเขาบอก เฉพาะคนที่เป็นไขมันนะคะ แต่แต่คุณแม่ก็มีมีมีไขมันเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องกินยาไง แต่เรา เหมือนหนูเนี่ยต้องกินยา ก็เลยไม่ค่อยอยากให้กินหนัง เพราะว่า เซฟไว้หน่อยนึง
ไม่เป็นไรหรอก ตูดมียิ่งกว่าหนัง ไม่เผ็ด
เพราะตอนนี้โบวี่ของทอดก็กินไม่ได้ แต่ถ้าใช้เป็นแบบน้ำน้ำมันรำข้าวก็กินได้ค่ะ เพราะว่าต้องทำกินเอง เพราะว่าไขมันมันมันเกือบสี่ร้อยอ่ะ มันก็มันก็เยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะเรากินแต่ของมันมันหมดเลย จนมันสะสม ปลาหมึกอ่ะ ตัวดีเลยนะคะ
ส้มตำอร่อย
แดดมาแล้วค่ะ ร้อนมาก นี่แดด
แถวบ้านเรามันไม่ตำรสชาติอย่างนี้
เหงื่อเยอะเลย ร้อน ร้อนเหรอ
ย้าย
<laughs> แดดไล่แล้วนะคะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่เขาทานเรื่อยๆนะคะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อดสวัสดีค่ะ